ทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่น map Obby นะครับทุกคน Obby ตอนนี้ผมไปด่านที่สาม ด่านที่สี่ ทุกคนไปเลยเย้ยโอ้ยอ้า นี่ วู้ ไปเลยทุกคน วู้ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืม save อืมอืม ว้าวไปเลยไปเลยไปเลย จิบจิบจิบ อืม ด่านที่สิบแล้วเออ เออลืมดูเลเซอร์ เอาทุกคน เฮ้ยโอ้ยลูกตุ้ม ตอนนี้ผมผ่านไปห้านาทีแล้ว เพิ่มความเร็ว เอ้ยจิบอาชิบ เอื้อ อะไรเนี่ย วิวไม่เอื้อ ไปเรียบร้อยทุกคนผ่านแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอ้อ เลเซอร์อย่างนั้นนะเหรอเยี่ยไม่กลัวละไง นี่คือการไม่กลัวนะครับทุกคน ว้ายอ้า ไม่ผมตายอีกแล้ว ทำไมมัน ไปเลย วิว ว้ายเยี่ยเยี่ยเออเออเออ เดี๋ยวปิ้ว ผ่านแล้ว วิว ฮ่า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  วิว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้า อะไรเนี่ย เฮ้ยเอาเฮ้ย ฮะ ด่านที่ยี่สิบสามแล้ว อ่ะทุกคน ด่านที่ยี่สิบสาม ด่านที่ยี่สิบสามเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว เอ้ยเกือบ จุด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  ไปเลย ว้าว เออ เอาเฮ้ย ว้าว easy เอ้ยเออ ว้าว จิบ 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 จิบโอ้โหย เออ ไม่รีบดีกว่า ว้าวผ่านแล้ว โอ้ no เย่โอ้โหย โอ้ยอ้ายเอ้ยผ่านได้ไง เออ นี่กดนี้เลย เอาจริงแล้วเว้ย เฮ้ย ไม่น่ากดแบบนั้นเลย เออแบบนี้รู้สึกว่าง่ายกว่า หวัดดีน้องสาว ไอ้เออ โอ้ย มันยากนิด ตอนนี้เก้านาทีแล้วเว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย น้องสาวกำลังจะไปน้องสาวว่ามันยากมากพี่ นี่นะนี่นะอ่ะโอ้ยฮะ ฮะฮะทุกคน เมื่อกี้มันเกิดอะไรกันผมผ่านได้ไงเย้ ไปกันกันเลย วิว ทางตรงแบบนี้ไม่เป็นไรหรอก หัวโขกเจ็บปะนั่นอะ ทนไม่ไหวละ วิว ไปเลยว้าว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  ไปเลยไปเลยไปเลยเฮ้ย อ่า จิบ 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 เซฟไว้เลย เย้เออ เออ เฮ้ยไม่ได้ เออ ค่อยๆไป yes อ่ะเฮ้ย อือหือ เดี๋ยวก่อนผมจะเล่นยังไง เฮ้ย ถามจริงพี่ ยิบ อืมยิบเอื้อ ฮะฟรีเหรอ ไม่ใช่ละไม่ใช่ให้ฟรี อ้า เกือบ โอ้โห ว้ายฉลุยฉลุย ผมไม่โกงนะครับมันซูมด้านบนได้เรียบร้อย ว้าว อืม โอ้โหชนเลย อ่ะฮะ แกหลอกฉันไม่ได้หรอก เว้ยโอ้ ไม่น่ากระโดดเลย เฮ้ยได้หมุนสปริง ดูซิว่าจะได้อะไร เฮ้ยผมได้สปริงสอง ผมได้สปริงคูณสอง แล้วก็ได้สปีด อันสุดท้าย ถังอะไรเนี่ย ได้ถัง ผมได้สปริง โอ้โห แบบนี้ก็ easy เลยดิก็จะได้ ไม่ easy ละ <laughs> ไม่น่าเล่นเลย แล้วมันช่วยอะไรได้เหรอ แค่เนี้ย โอ้ เอามาก็เปล่าประโยชน์ ทำให้แค่กระโดดสูง ได้ดีๆดีกว่า พาแล้วเว้ย เอ๊ะ มันก็ช่วยได้อยู่นะ ช่วยให้ตกดี เฮ้ย อ้า วิว ว้ายเฮ้ยโคตรไกล เอาเฮ้ย ลืม โอ้ my god ไอ้บ้าเอ้ย อ้าวเว้ย ทำไมไม่กระโดด เฮ้ย รวมเป็นเพราะจักรยาน เย้ save ดีกว่า How are you? เออเอาเฮ้ย เอาหมดแล้วเหรอ อ๋อ ลืมไปได้แค่สองด่าน สงสัยน่าจะได้ใช้ตรงด่านสำคัญ ไม่ใช่กระโดดแล้วมันแบบ อันเนี้ยมันลื่น กระโดดแล้วมันลื่น เพราะมันเป็นจักรยานไง เฮ้ย เราเก็บกับไอ้บิคอนตกไปด้วยกันเลย จิบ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  เบคอนแกไม่มีทางสู้ฉันได้หรอก เพราะแกเป็นเบคอนปลอม ฉันคือเบคอนจริง ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้เตรียมตัวเตรียมใจ จิบจิบผ่านละ โอ้ my god เฮ้ย แกมาได้ไง หกสิบเอ็ดแล้ว ใช้เวลาไปสิบหกนาทีเลยเหรอ หกสิบสองแล้ว ใกล้จะถึงหนึ่งร้อยแล้วอะ หกสิบสองมันจะถึงหนึ่งร้อยเหรอ มันเหลืออีกตั้งไกล จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บว้าวว้าวเออ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป รีบรีบ รีบก็ตายไปดิ เออ มาฝั่งนี้ดีกว่า เออ จะท้อใจ ถึงเวลาเปิดอันติ เจอแน่เจอแน่ เฮ้ยอะไรอะ level up เพื่อ ด่านที่หกสิบหก เออจ้าหลบได้เว้ยหลบได้ เฮ้ยเฮ้ย อืม โอ้ โอ้ จะท้อใจ ขอ skip ได้ปะเนี่ย เออ skip ได้สี่ครั้ง แล้วสุ่มได้ skip หนึ่งอันใช่ไหมทุกคน ไป ไปเลยวิว Yes sir Yes sir เออ skip skip ไม่หมด skip ไม่หมด ดูนะผมเปิด ulti ulti ตกเลย เฮ้ย อย่า อย่าเฮ้ยเออเอออย่าได้ ทำไม ทำไม ทำไมวะเออ จริงๆควร skip ด่านนี้ก็ได้ไม่อ่ะแล้วว่าเราเล่นไม่ดีเอง ถ้าเล่นดีๆมันก็ <sighs> ถ้าเล่นดีๆมันก็ต้องไปแบบเนี้ย ทุกคน เนี่ยนะ แต่ผมเล่นแบบนี้ไงเล่นแบบนี้ไงมันก็เลยตกแบบเนี้ยทุกคน เนี่ยทุกคน <sighs> วู้ ทำไมทำไมทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้วเว้ยทนไม่ไหวแล้ว เฮ้ยสีดำสีโปรด แบบนี้ก็ต้องเล่นดีๆแล้ว สีเบคอนเอ๊ะ ไม่ เพื่ออะไรเนี่ยเฮ้ย ทำไมวะ <laughs> ไอเกมบ้า อยากโดนเหรอคะอยากโดนเหรอนี่ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ นะโมตัสสะเอ้ยเอ้ยเฮ้ยขึ้นเชยอยู่ด้านหน้า อุ้ย ผ่านแล้วเว้ย Yes จึ๊บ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 โอ๊ยโอ๊ยเกือบโดนเกือบโดนนะเกือบโดน ผมจะผ่านด่านหนึ่งร้อยให้ได้ เออหือ ทำไม หยุด stop stopping <laughs> ยี่สิบเอ็ดวิแล้วเว้ยไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดนาทีแล้ว ผมยังไม่ไปถึงไหนเลย เฮ้ยแปดสิบแล้วอาจจะมีหวัง อีกยี่สิบด่านเออ โฆษณาอะไรมันขึ้นเยอะจังเลยวะ ทำไมวะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บซุปเปอร์หัวร้อน หัวร้อน อันนี้ขนาดเกมไม่ใช่เกมหัวร้อนนะอันนี้เกม obby นะแล้วเกมหัวร้อน แล้วเกมหัวร้อนที่สุดใน Roblox มันจะเป็นไงวะ หนึ่งชั่วโมงยังไม่ผ่านอะน่าจะประมาณนั้นแหละ ผ่านน่าจะเป็นแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงหนึ่งวันเลยอะด่านแรกอะสำหรับผมนะ ไปเลย ฮ่าฮ่าขอบคุณพระเจ้าวิ่ง ไปเลย มันโดนตรงไหน ถามจริงเถอะ แต่ถ้าผมอยู่ ห้าคุณต่อยผมไม่ได้ถ้าผมอยู่นิ่งๆนี่ไงนี่ไง เฮ้ย คุณนะคุณ อ่าฮ่าฮ่าคุณต่อยผม ไม่น่าปลอดภัย เฮ้ยไอ้ลูกตุ้มเอ้ย what what the ฮะ ทุกคนเห็นอันเมื่อกี้ไหม รู้สึกว่าถ้ากระโดดมันจะ ลื่นอะแต่ถ้าไม่กระโดดมันก็ไม่ลื่น นี่ไง เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย อะไรวะ ลาลาลา ใช้เลย speed เหรอ ว้าย ถ้วยรางวัลคือ เพื่ออะไร หรือว่ามันคูณสี่ ฮะ กระโดดได้ อ๋อ กระโดดได้สองครั้ง ว่ามัน แบบนี้ก็ easy ดีครับ แต่มันสองนาทีหรือเปล่า เรื่องนาทีมันขึ้นเยอะด้วยนะ หรือว่ามันให้ชั่วคราว เฮ้ย เกือบ เฮ้ยอีกสี่สิบกว่าวิไม่ได้ละไม่ได้การละ เก้าสิบแล้วได้เก้าสิบแล้ว แกนะแกไอ้ลูกตุ้ม ไอ้ลูกตุ้ม อะไรของแก ดูดูมันถึงจุด save ก็ยังตีเนาะ ไม่กลัวหรอกเว้ย นี่เลยฮ่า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  อ่ะเฮ้ย อ่ะเชยเก้าสิบสองแล้วเว้ย อิจฉาคนผ่านจัง เอ้าเรานำแล้วเหรอ เอ้าเราเป็นคนแรกเหรอ เอาเอาหมดเวลาแล้วเหรอ ไม่ oh no อ้อ รู้สึกยากขึ้น แล้วมันจะเอียงทำไม ไอ้สีดำ สีประจำตัว เราต้องครอบครอบสี เออเจ๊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  แกนะแก เฮ้ยสีแดงสีรักเราอ่ะอ่ะอ่ะฉันครอบครองสีแดงไว้ เอ๊ะเอ๊ะ แล้วมันจะผ่านยังไง ถามจริง อ้าวอ้าว sorry สีแดง สีแดงไม่หายไปกับตา ไม่ไหวแล้วเว้ย ไม่ไหวแล้วเว้ย สีเขียวสีเพื่อนรักเราเฮ้ยอยากให้มันตกอยากให้มันตก ไปเลยสีกรีน เพื่อนเราอยู่เป็นจักรยานย่า สีกรีนนายทำไม่ให้ผิดหวัง เฮ้ยอีคิวช่วยเราไว้ เอ้ยอ้า ไม่อีคิวสีฟ้าเอ้ยสีม่วงวะ ไม่นะอีคิวหายไปแล้วไม่ ด่านเก้าสิบหก ฉันต้องเอาอีคิวกลับมาให้ได้ นี่สีเหลืองเอาสีเขียว โอ้ยกระโดดตายดีกว่า สีฟ้าก็ไม่เอา เอ้ย สีเหลืองก็ไม่เอา บอกว่าสีฟ้าไม่เอาไง สีน้ำเงินก็ไม่เอา สีฟ้าไปอีกแล้วมาทำไมนักหนา สีม่วงก็ไม่เอาเว้ย อีกสีนั่นนั่นฉันต้องเอาสีเขียว เฮ้ยนายมาแล้ว อีคิว ค่อยๆไปค่อยๆไป จิบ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 อือหืออย่าเอียง อย่าเอียง ไปเลยโอ้โห เก้าสิบเจ็ดแล้วอีคิว เฮ้ย อีคิวยังอยู่ ขอบคุณขอบคุณพระเจ้า โอ้ไม่อีคิวหายไปแล้ว สีส้มไม่เป็นไร ฉันต้องผ่านด่านด่านสุดท้ายฉันต้องเอาอีคิวกลับมา ด่านที่ยี่สิบแปดแล้วเว้ย ดูดูด้านหน้านั้น นั่นคือเส้นชัยรางวัล เฮ้ย เฮ้ย มันเตะเราไปไหน ขอบคุณที่เตะ แต่ทีหลังไม่ต้องเตะก็ได้มั้ง เอา อี คิว กลับมา ไอ้สีแดงก็ได้ สีเรา เจ๊เจ๊เจ๊ มีอะไรให้แข่งอีกไหม ผมผ่านแล้ว ผมผ่านแล้ว ยี่สิบเก้า นาที นี่ทุกคนผมได้ ยี่สิบเก้า นาที ฮ่าฮ่า สุดยอดมาล่ะ ไปด่านนี้กะ ไปสีแดงดูสิ What the hell อ่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยครับ บ๊ายบาย เบคอนจะส่ายหัวทำไม ดีเย่เย่เย่บ๊ายบาย